Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ ZTV วันนี้นะฮะในช่วงของ Z Street ครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะครับ บอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดแน่นอนจะเป็นที่ไหนติดตามได้ครับ
กลุ่ม isuzu ในประเทศไทยเดินหน้าสนับสนุนนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีอย่างต่อเนื่อง มอบเงิน ห้าแสน บาท พร้อมชุดเครื่องแบบประจำทีม ในโอกาสเข้าร่วมชิงชัยในการแข่งขันเบสบอลระดับนานาชาติ ณ ประเทศเกาหลีใต้เบสบอลเป็นกีฬาประเภททีมที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น เนื่องจากเป็นกีฬาที่ช่วยพัฒนาผู้เล่นรอบด้าน ไม่เพียงทักษะด้านร่างกาย แต่ยังรวมถึงทักษะด้านความคิด ได้แก่ความมีวินัย ความสามัคคี การทำงานเป็นทีม การคิดวิเคราะห์และวางแผนงานอย่างมีประสิทธิภาพกลุ่ม isuzu ในประเทศไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาของยุวชนมาอย่างต่อเนื่อง และยินดีที่ได้สนับสนุนนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทยอีกครั้ง
えっと、今年でですね、isuzu が、えっと、リトル
ท่านประธานบอกว่า isuzu สนับสนุนทีมเบสบอลยุวชนชาติไทยติดต่อกันมาเป็นปีที่ สิบแปด แล้วนะคะ โดยปีนี้เรามอบเงินสด ห้าแสน บาท แล้วก็มีชุดเครื่องแบบสำหรับน้องๆทีมยุวชนชาติไทยให้เตรียมตัวไปแข่งขันเบสบอลนะคะ Asia Pacific and Middle East Tournament ที่ประเทศเกาหลีใต้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ เพื่อให้เขาเตรียมความพร้อมในการที่จะแข่งขันกีฬานานาชาติดังกล่าวค่ะ
คิดว่ากีฬาเบสบอลเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม ไม่เครียดเกินไป แล้วก็มีความสนุกอยู่ในนั้นครับ รู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ชาติ
อยากให้ทุกคนในนี้เล่นเต็มที่ ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าชนะก็ดีครับ
ทีมเรานะครับไม่แต่ตัวเล็กแต่มีความแข็งแรงความอดทน และก็มีระเบียบวินัย ปีนี้ก็อยากให้ชนะสักสามครั้ง ก็เราก็ มั่นใจเต็มร้อยขอขอบคุณ isuzu หลายปีที่สนับสนุนมานะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ท่านประธานก็อยากขอร้องให้ชาวไทยทุกคนนะคะ ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมยุวชนชาติไทยที่ไปแข่งเบสบอลที่เกาหลีใต้ ซึ่งครั้งนี้ต้องแข่งกับทีมจากหลายประเทศด้วย เพื่อให้น้องๆมีกำลังใจในการพยายามอย่างเต็มที่ที่จะคว้าชัยชนะที่ดีขึ้นกลับมาและทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วยค่ะ
ร่วมส่งใจเชียร์นักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี คว้าชัยชนะพร้อมสั่งสมประสบการณ์ต่อยอดให้บรรลุเป้าหมายในการมุ่งสู่นักกีฬาเบสบอลทีมชาติสร้างความสุขให้กับคนไทยนะคะ